สาวเบลล่าทำบุญใหญ่ถวายกุฏิเรือนไทยค่ะ เรียกได้ว่าสวยใจบุญสุดๆค่ะสาวเบลล่ารานีเหตุได้ว่าหากมีเวลาว่างหรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เธอจะเดินสายทำบุญต่อเนื่อง ล่าสุดเพจของวัดพระยาสุเรน เขตคลองสามวานำภาพของเบลล่ามาทำบุญถวายสังฆทานค่ะ พร้อมทั้งระบุว่าทางวัดได้รับมอบกุฏิเรือนไทยหลังจากที่การทำบุญถวายของนางเอกสาวและคุณแม่ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับวัดพระยาสุเรน คลองสามวา ใช้ในการปฏิบัติธรรมต่อไป ภาพดังกล่าวหลายคนเห็นแล้วก็ปลื้มใจอย่างมาก ทางทีมงานเองต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ